สวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ
นี่คืออะไรเอ่ย
เอลดี
เอโดซี มีหลายๆคนถามว่าเด็กกินเอโดซีได้ไหมคะ
จ้า บ้า
เดี๋ยววันนี้เนย่าจะมากินเอโดซีให้ดูใช่ไหมคะ
เจ
โอเค
ไก่กบยาตา
ใส่ลงไปเลยค่ะ บีบใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ
โอเด
1 2 3
สามบี
4 5
มันอยู่เลยแม่
จากนั้นเราก็ใส่อะไรอีก
ได
จากนั้นเราก็ใส่ น้ำ
น้ำเยอะ
ใส่น้ำลงไป
เด็ก
ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะคะ เอาเท่าที่น้องพอกินไหวค่ะ
เด็กน้ำสี่อัน ใส่น้ำไปน้ำไปตามเด็ก แม่ติดบาทด้วย
วันนี้พอดีว่าเนย่าไม่สบาย เราก็เลยให้เนย่ากินที่5หยดนะคะ ปกติเด็ก2ขวบก็จะกินที่2หยดค่ะ เช็คเปิดฝาเองเลย กินได้เลยค่ะ อร่อยไหม กินเลย ยกกินเลย กินให้ดูเลยว่ากินได้นะคะ ด้วย เยี่ยม
จะ
ไหนเอโดซีอยู่ไหนเอามาโชว์หน่อย
นี
โชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ
่ ไม่จริง
กินทุกวันไหม เอา
จริง
กิน
ดู
<laughs> ชอบแกล้งเหรอ
จับแจ้งแม่
รสชาติเป็นยังไงมั่ง มันเปรี้ยวใช่ไหม โอเค bye bye ก่อน bye bye
อีบู อีบู